สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
มาพบกับกอแก้ง
ก็เกียร์ flowers
flowers วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปพูดภาษาเหนือใช่ไหมคะ
ภาษา ใช่ค่ะ
ค่ะ และจะพาทุกคนไปเต้น
เต้น
ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ และเมื่อพร้อมแล้ว เราก็ไปเริ่มเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ เราไปเริ่มคำแรกกันเลยค่ะ คำว่า
มากหมายถึง หลาย มากหมายถึง หลาย มากหมายถึง หลาย
ค่ะ มากนะคะ ในภาษาเหนือ เราก็จะบอกว่าหลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มากในภาษาเหนือนะคะ เราก็จะบอกว่าหลายนะคะ เช่นนะคะ เรามีเสื้อผ้าเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็หมายถึง เรามีเสื้อผ้าหลายนะคะ ในทางภาษาเหนือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะคำว่านิดเดียวนะคะ นิดเดียวในภาษาเหนือก็คือ นอยเดียวนะคะ อีกรอบนะคะ นิดเดียวคือ นอยเดียวนะคะ ค่ะ ฟังดีๆอีกรอบนะคะ นิดเดียวในภาษาเหนือจะเรียกว่า นอยเดียวนะคะ ค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่า
คำว่า มัก หมายถึง ชอบ มัก หมายถึง ชอบ มัก หมายถึง ชอบ
ค่ะ ชอบนะคะ ในทางภาษาเหนือก็พูดว่ามักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เช่นอะไรเอ่ย
เช่น น้องเกียร์มักขนม หมายถึงน้องเกียร์ชอบขนม
ค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าหน่อยนะคะ ค่ะ ในภาษาเหนือก็คือ แด ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หน่อยนะคะ ในภาษาเหนือก็คือ แด นะคะ เช่น น้องเกียร์ปีขอขนมแด ก็หมายถึงน้องเกียร์พี่ขอขนมหน่อยใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า
ไข่หัว
ไขหัวคือไขอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ แกงไข่หัวก็คือ หัวเราะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ไข่หัวหมายถึง หัวเราะ ไข่หัวหมายถึง หัวเราะ ไข่หัวหมายถึง หัวเราะ
ค่ะ ไขหัวนะคะ ในภาษาไทยก็จะหมายถึงหัวเราะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หัวเราะในภาษาเหนือจะเรียกว่าไขหัวนะคะ ค่ะ น้องเกียร์ลองไขหัวให้ฟังแด <laughs> ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะคำว่ายี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ยี่สิบในภาษาเหนือก็คือ ซาวนะคะ ฟังดีๆนะคะ ยี่สิบในภาษาเหนือคือซาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างเช่น ไปซื้อขนมมา เราจะถามแม่ค้าว่า ขนมนี้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ค่ะ ถ้าจะพูดเป็นภาษาเหนือนะคะ ก็จะพูดว่า แม่ค้าเจ้าขนมนี่กี่บาทล่ะเจ้า
เก้าบาทเจ้า
ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะค่ะ และต่อไปนะคะแน่เป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นนะ
ค่ะ ตื่นเต้นอีกแล้วแสดงว่า เวลานับต่อจากนี้ไป เราจะมีการเต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อพร้อมแล้ว
แล้ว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 
นะคะ เราก็ไปเริ่มการเต้นเลยค่ะ ก็สำหรับการพูดภาษาเหนือและการเต้นของพวกเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ และที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือ ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์ กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆเลยนะคะ
ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างคือกดติดตามนั่นเองนะคะค่ะ
ตาม
พวกเราก็แกล้ง
ก็เกียร์ flowers
flower ก็ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บาย
ย